มาพูดถึงเรื่องราววิเคราะห์หลังเกมนะครับสำหรับเกมการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกสัปดาห์ที่ห้านะครับสัปดาห์นี้ในวันเสาร์นี้ก็มีสี่คู่เริ่มไปที่คู่แรกกันเลยนะครับราชนาวีพบกับสุพรรณบุรีครับเกมนี้ต้องบอกว่าจบกันด้วยผลการแข่งขันที่ไร้สกอร์นะครับเป็นอีกหนึ่งนัดที่ยิงกันไม่ได้
ครับ ใช่ครับ เออก็ราชนาวีเนี่ยยังยังเหมือนเดิมนะครับยังเหมือนใน
อืม
สี่ เกมที่ผ่านมานะครับก็คือยังมีปัญหาในเรื่องของการจบสกอร์นะครับทำให้เน้นหนักไปทางเสมอซะเป็นส่วนใหญ่
ครับ
แล้วก็ทำสกอร์เนี่ยได้ค่อนข้างน้อยมาก
ใช่ ใช่
นะครับขณะที่เกมรับเนี่ยยังคือเครื่องหมายการค้าของราชนาวีอยู่นะครับยังเหนียวแน่นโดยเฉพาะเกมนี้ก็ยังเล่นได้ดีขณะที่สุพรรณก็ยังมีปัญหาคล้ายๆกันก็คือเกมบุกเนี่ย
ใช่ ครับ อืม ครับ
ไม่ค่อยเฉียบคมเท่าไหร่
ตัวรุกเนี่ยศูนย์หน้าอย่างโรมูโลกับคอมฟาริอุสเนี่ยดูเหมือนจะเล่นแล้ว
ครับ
เขาเรียกว่าต่างคนต่างเล่น
อือฮึ
ยังไม่ค่อยมีการประสานงานที่ดีเข้าหากันนะครับแต่ก็ยัง่เป็นทีมที่มีจุดเด่นเรื่องของการแพ้ยากอยู่เหมือนกันในปีนี้ก็ทำให้เก่มนี้
ใช ครับ ใช
จืดแบบจืดสนิทเลย
ใช่แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงเห็นอยู่ในเกมนี้ก็คือพอท้ายเกมเนี่ยสุพรรณบุรีมักจะ
ยิงกันไม่ได้ อืม
มันเหมือนยุบลงไปเพราะว่าผู้เล่นเนี่ยค่อนข้างอายุเยอะนะครับช่วงท้ายก็โดนราชนาวีเนี่ยนวดอยู่พักใหญ่เหมือนกันนะครับแต่ยังดีที่เสมอไปได้ครับ
อ่าใช่ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ